ธรรมะ สวัสดี ยามเช้าเช้าเสียงนก อร้องพาให้จิตเบิกบาน นะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน ธรรมะสวัสดีจ้า อ่าวันนี้พุทธะก็มาขยายอรรถขยายธรรม เพื่อให้เจริญ ธรรม มีปัญญาเข้าถึงเหล่าพุทธะ ได้อย่างถูกต้อง นี่นะ อืม พวกนอกรีต คือพวกที่ใช้หลักธรรมนอกรีตไม่ใช่หลักธรรมของ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เอาธรรมะนอกรีต นี่มาบอกพุทธะว่า มาจากไหนน้อหยุดเสียเถอะ นะ มาจากไหนน้อหยุดเสียเถอะ จะหยุดได้อย่างไรล่ะถ้าหยุด พวกนอกรีตนี่ก็จะเอาธรรมมาแสดง พวกที่มีความโง่เขลาเรานี่ก็จะเอาธรรมนอกรีตมาแสดงเพื่อให้ สาวกของพุทธะนี่หลงไปกับเขาด้วย วันนี้มาพูดถึง เรื่องพระธาตุเสียที เอาให้เข้าใจ แจ่มแจ้งไปเลยในธรรมข้อนี้ มีเหตุว่า พวกนอกรีตที่ใช้ธรรมนอกรีต จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ พวกโง่เขลาในธรรม เอาธรรมนอกรีตเอาธรรมะนอกรีต ที่ไม่ใช่ของเราพุทธเจ้าทุกพระองค์เลยทีเดียวเอามาแสดง บอกว่ารอให้ ท่าน พระพยอม กับหลวงปู่แสงตายกันเสียก่อนมรณภาพกันไปเสียก่อนเราจะได้เห็นแล้วว่าใครคืออรหันต์ ไปดูอัฐิไปดู กระดูกไปดูเถ้าถ่าน แล้วจะได้รู้ว่าใครเป็นอรหันต์ นี่ธรรมะนอกรีต ไปดูกระดูกแล้วบอกว่าเป็นพระอรหันต์ไปดูกระดูกไปดูอัฐิแล้วบอกว่าเป็นพระอรหันต์ นี่ธรรมะนอกรีตทั้งนั้นไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเลย ถ้าไปอ้างว่าเป็นของพระพุทธเจ้านี่ บาปหนาหนักหนาพวกนอกรีตพวกธรรมะนอกรีตเหล่านี้นี่ พุทธศรีอาริยเมตไตรออกมายืนยันอย่างนี้เลยว่าไม่ใช่ธรรมะของเราพุทธะ พระธาตุนี่ ไม่ได้บอกว่าใครเป็น พระอรหันต์นะคุณโยมต้องมีปัญญาอย่างนี้ อาก่อนอื่นถ้าพูดถึงธาตุนี่สมัยก่อนเราบอกว่ามีดินน้ำลมไฟ แล้วก็แยกจำแนกไป ตามเหตุตามปัจจัยแต่ไม่ ละเอียด เพราะว่า องค์ความรู้เรายังมีไม่ถึงไหน พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนท่านก็ใช้องค์ความรู้ ของโบราณนั่นแหละมาอธิบายเรื่องเรื่องของ ธาตุต่างๆท่านแยกให้ชัดว่านี่คือดินนี่คือน้ำนี่คือลมนี่คือไฟ จำแนกอย่างนั้น เพราะเพราะว่าองค์ความรู้องค์ความรู้ ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่รู้แล้วจะโง่ไม่ใช่มันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้ ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้าโง่ ไม่รู้จักธาตุที่แท้จริงไม่ใช่ ทุกอย่างมันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้เพียงแต่ว่ายังไม่ได้สร้างเป็นสัญญา อืมยังไม่ได้สร้างสัญญาขึ้นมาใหม่แค่นั้นเอง คราวนี้มาในยุคของพระศรีอริยเมตไตรย ก็ได้สร้างสัญญากันขึ้นมาใหม่นะคุณโยม คุณโยมลองดูข้างหลังพุทธะนี่คือตารางธาตุนี่คือตารางธาตุ ตารางธาตุทั้งนั้น เป็นอย่างนั้น หนึ่งร้อยสิบแปดธาตุเป็นอย่างนั้น นี่อย่างนี้นะคุณโยม ถ้า เราบอกว่าองค์ความรู้นี้เป็นองค์ความรู้ปัจจุบัน ก็พูดได้พุทธะก็พอรู้ในเรื่องตารางธาตุเอาหยิบมาดูก็พอได้รู้กับเขาละ เขาให้สัญญาว่าอย่างนี้ชื่ออย่างนี้อย่างนั้น มีการ มองด้วยกล้องที่เล็กขนาดมองเห็นโครงสร้างของอะตอม ก็รู้ว่าโครงสร้างอะตอมเป็นอย่างไรมีการ ค้นคว้า ประดิษฐ์เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อให้ดูให้ละเอียดว่าโครงสร้างอย่างนี้ควรจะ เรียกว่าอะไร ไฮโดรเจนออกซิเจนอะไรก็ว่าไปนี่โครงสร้างมันเป็นอย่างนี้ คราวนี้นี่มาพูดถึงพระธาตุ โครงสร้างของพระธาตุเกิดจากธาตุคาร์บอน ธาตุคาร์บอนนี่ ก็อยู่คาบที่เท่าไหร่คุณโยมพุทธชี้ให้ดู อ่าอยู่คาบที่สองก็นะ แล้วก็ เป็นหมู่ที่สิบสี่เห็นไหมธาตุคาร์บอนอยู่ตรงนี้ นี่ เลขอะตอม อ่าก็คือหก นี่อย่างนี้ นี่ รายละเอียดของธาตุคาร์บอนเป็นอย่างนี้ คราวนี้ก็ไปดูเลยว่า ตรงไหนมีธาตุคาร์บอนมั่ง เพชร มีธาตุคาร์บอนไหม มี มีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ กระดูกหรืออัฐิมีธาตุคาร์บอนไหม มี มีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ แต่สังขารการปรุงแต่ง รูปสังขารการปรุงแต่งของรูปนี้ มันมีโครงสร้างที่ต่างกัน ระหว่าง กระดูก กับ เพชร คนธรรมดานะเท่ากระดูกของคนธรรมดาก็มาทำให้เป็นเพชรได้ใน ยุคสมัยนี้ โดยใช้กระบวนการทางเคมีและก็ความร้อน อาศัยความดันนะ ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง เวลาเราจับธาตุคาร์บอนมาใช่ไหมเรามาทำโครงสร้างใหม่ โครงสร้างของธาตุคาร์บอนในกระดูกกับในเพชรนั้นต่างกัน พอเราอาศัยความร้อนอาศัยสารเคมี ปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ของธาตุหรือเท่ากระดูก ก็ จะมาเป็นเพชรในที่สุด อย่างนี้เป็นการสังเคราะห์ขึ้นใหม่โดยมนุษย์ทำขึ้น มนุษย์นี่เป็นผู้ เล่นแร่แปร แปรธาตุโดยแท้จริงเลยทีเดียว เดี๋ยวยุคต่อไปหลังจากพระศรีอริยเมตไตรก็จะมีความรู้ความสามารถที่สูงไปกว่านี้อีก ลึกซึ้งไปกว่านี้อีก นี่เป็นองค์ความรู้ต้องยอมรับว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนท่านไม่รู้อย่างนี้ ท่านไม่ได้สัญญาไว้อย่างนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านโง่เขาเบาปัญญาเสียเมื่อไหร่ไม่ใช่ มันมีอยู่แล้วบนโลกใบนี้ อืมเหมือนกันละถ้าต่อไปในภายภาคหน้า บอกว่านี่พระศรีอริยเมตไตรไม่รู้ธาตุอย่างนี้ เพราะว่าพบใหม่ ไม่ใช่พระศรีอริยเมตไตรเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญา นี่ไม่ใช่เพราะว่ายังไม่ได้สัญญาเอาไว้เท่านั้นเองแต่ว่ามันมีอยู่แล้วไม่ว่าจากในโลกนอกโลกนอกจักรวาล มันมีของมันอยู่แล้ว มันประกอบกันขึ้นมาใหม่ก็มี มันคงเดิมอยู่ก็มี เหมือนกับร่างกายของมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงและประกอบขึ้นมาใหม่ มันเป็นเพียงการประกอบกันก็เท่านั้น นี่นะมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้ ประกอบกันไปประกอบกันมา เปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะต่างๆ แต่ก็ยังเป็น เช่นเดิม ก็คืออาศัยการประกอบกัน อาศัยเป็นสังขารการปรุงการแต่งประกอบกันขึ้นมาทั้งรูปสังขารอรูปสังขาร ทั้งรูปทั้งนามถูกประกอบขึ้นมาทั้งนั้น แค่นั้นเองล่ะคุณโยมไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลย นี่ เราพวกนอกรีตนี่ก็จะอาศัย นะความไม่รู้เนี่ยแหละ ของ เอ่อเราท่านทั้งหลาย มาหลอก มาหลอกลวงนะ ให้หลงงมงาย คุณโยมต้องฟังธรรมะของพุทธะนะ เราอย่าไปหลงกลกับพวกเหล่านั้น นี่ ดังนั้นนะคุณโยม กระดูกคนธรรมดาที่มีกิเลสมากๆเลยนี่นะ ก็สามารถเป็นเพชรเป็นพลอยได้ กระดูกคนธรรมดาเนี่ยนะ อืมมีกิเลสมากๆนะ สวยงามกว่าพระอรหันต์ก็ได้ ถ้าหากว่าเขาใช้การเล่นแร่แปรธาตุ ไม่จำเป็นว่ากระดูกของพระอรหันต์นะจะสวยงาม อ่าเป็นเพชรเป็นพลอยอะไรอย่างนี้นะ มันมองไม่ได้ล่ะ เอาเวลาที่เขาเผา ความร้อนมันต่างกันแต่ละที่ใช้ความร้อนต่างกัน กระดูกที่ออกมาอัฐิที่ออกมาก็มีความแตกต่างกันเพราะถูกความร้อนที่ต่างกัน นี่หลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆคุณโยมอย่าให้พวกโง่เขลาเบาปัญญาพวก ธรรมะนอกรีตพวกนอกรีตในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาหลอกคุณโยมนะ ใครบอกว่าพระธาตุนี่ดูนะจะดูว่าเป็นอรหันต์ได้ต้องดูที่พระธาตุบอกเขาเลยว่าอ้าวคุณ อ้าวคุณเอาธรรมะนอกรีตของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาพูดได้เลยเหรอ คุณรู้ไหมว่านี่คือธรรมะนอกรีต ของพวกนอกรีต ไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นี่นะพูดกับเขาอย่างนี้ให้ชัด เพื่อให้เขา หลุดพ้นจากความโง่เขลาในธรรม นี่แต่ว่าพูดดีๆนะ พูดอย่างผู้มีสัมมาวาจาเวลาพูดกับผู้อื่นพูดอย่างมีสัมมาวาจา อืม ให้เขาได้สะกิดใจของเขาสะดุด นะ หลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง นะจะได้ขจัดความโง่เขลาของพวกเขานะอย่างนี้นะ พุทธะเชื่อว่าท่านที่เข้ามาฟังธรรมะของพุทธธาตุไฟ นี่เป็นพวกที่ มีปัญญาเลยทีเดียว ปัญญาในทางธรรมโดยแท้ แต่ก็ยังมีบางกลุ่มนะที่มีทิฏฐิมานะ เป็นมิจฉาทิฏฐิมานะนะ เข้ามา ก็ดีละมาฟังบ่อยๆจะได้เกิดปัญญารู้แจ้งในธรรม แล้วเอาไปใช้นะให้เกิดประโยชน์อย่างนี้นะ นี่คือธรรมะที่แท้จริงของเราพุทธะละคุณโยม นี่ คุณโยมไม่เข้าใจอะไรอีกคุณโยมก็ไปลองหาคำนี้ดูนะ อืมเท่ากระดูก เปลี่ยนเป็นเพชร พิมพ์คำนี้ลงใน Google นะคุณโยม เท่ากระดูกเปลี่ยนเป็นเพชรแล้วคุณโยมจะตาสว่างทันทีเลยว่าโอ้เท่ากระดูกมันก็ทำให้เป็นเพชรได้คนมีกิเลสมันก็ทำให้กระดูกเป็นเพชรเป็นพลอยดูสวยงามได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นอรหันต์ อันนี้หลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆที่ เราทำกันได้แล้วนะมนุษย์ทำกันได้แล้ว นี่อย่าให้พวกโง่เขลาเบาปัญญาในทางธรรมนะมาหลอกเราอีก ใครมาหลอกเราคราวนี้ เราจะใช้หลักธรรมที่ได้ยินได้ฟังจากพระศรีอริยเมตไตรนี่แหละ ไปแสดงธรรม ให้เกิดปัญญา อย่างนี้นะคุณโยม อืม พุทธมาขยายอรรถขยายธรรมนี่อยู่เนืองๆเพื่อให้เข้าใจ ว่าอะไรเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ ก็ยังมีอีกเอ่อเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เอ่อเรื่องนั้นก็คือเรื่องของลูกศิษย์ ที่เป็นนักบวชที่อยู่ใกล้ชิดกับ อารัชชีเฒ่า ยังไม่ได้ถูกเอาผิด ถูกจับสึกเลยนะคุณโยม เอาร่วมกันกระทำแสดงอวิชชานี่มันผิด ไปจากหลักธรรมของพุทธะ นี่สาวก ของอารักชีเท่านี่ก็แสดงอวิชชาเหมือนกันร่วมกันแสดงถือว่าผิดร่วมกันอย่างนี้นะปาราชิกเหมือนกัน คุณโยมรู้ไหมว่าทำไมเขาไม่จับปาราชิกหรือสึกไป ก็เพราะว่ามันมีข้อมูลเยอะแยะอยู่กับกลุ่มพวกนี้ ถ้าพวกนี้ถูกลงโทษ นี่เขาอาจออกมาแฉข้อมูลต่างๆมากมาย อืม แล้วพวกแล้วมันจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียกับพวก ที่เป็น พวกนอกรีต ก็คือพวกนอกรีตเขาจะต้องทำให้กลุ่มนี้เนี่ยไม่แฉออกมา ถ้าแฉออกมาแล้วพวกนอกรีตจะอยู่ไม่ได้อีกเยอะ อืม ก็ง่ายๆละ ถ้าเกิดว่ากำจัดหมอปลาไม่ได้ พวกนอกรีตยังอยู่เดือดร้อนแน่ พวกที่เคยเดือดร้อนเพราะคุณโยมหมอปลาก็ต้องรวมขันลงขันละช่วยกัน เอาหมอปลาผิดให้ได้ ส่วนพวกนอกรีตที่กำลังทำอะไรไม่ดีไม่ชอบกับศาสนาเนี่ย ก็ต้องช่วยกันปิดบังข้อมูลล่ะ นั่นมันมีแค่นี้ล่ะคุณโยม ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้เลย ศาสนาของพุทธทุกพระองค์ ธรรมะแท้เปิดเผย เป็นผู้เปิดเผยนะ ไม่ใช่เป็นผู้ซ่อนเร้น ผู้เปิดเผย จะโพสต์จะอะไรนี่ก็เปิดเผยว่าตัวเองคือใคร ชัดเจนว่าตัวเองคือใคร ไม่ต้องซ่อนเร้น แอบแอบแอบซ่อนซ่อน นี่ไม่ใช่ธรรมะที่แท้จริงของพุทธทุกพระองค์ พูดง่ายๆว่าความจริงไม่ต้องกลัวอะไร เปิดเผย ไม่มีความกลัว เพื่อให้คนได้เกิดปัญญาที่แท้จริง ต้องไม่มีความกลัวที่จะแสดงธรรม อย่างนี้นะคุณโยม การที่ไม่เอาผิดกับเหล่าสาวกอารัชชีที่อยู่ใกล้ๆนะนะที่เป็นนักบวช ไม่เอาผิดเพราะว่ากลัวว่าถ้าเอาผิดไปแล้วจะถูกแฉกลับ ก็แค่นั้นเอง มันยังมีข้อมูลอีกหลายเรื่องหลายราวที่เขาเก็บเอาไว้ไม่เอามาเปิดเผย เพราะว่าพวกนี้ พวกนี้กลัว กลัวความผิดที่ตนเองได้กระทำ บางคนนี่ ถ้าไปตรวจสอบบัญชีเลขบัญชีธนาคาร อาจมีเงินมากกว่าคุณโยมที่ทำงานมาอย่างเหน็ดอย่างเหนื่อย อยู่กันสุขสบาย เวลาใช้ธรรมะ ก็ไม่ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เป็นธรรมะของพวกนอกรีต มาหลอกลวง ให้เราโง่เขลาไปตามเขานั่นแหละ ถ้าเราโง่เขลา เบาปัญญาเขาก็จะหลอกลวงเราได้ง่าย หลอกทำอะไรเราก็ทำละ นะ หลอกชิงทรัพย์ <laughs> หลอกเอาทรัพย์นี่ก็ได้ หลอกเอานู่นเอานี่ได้หมดละถ้าเราไปโง่เขลาเบาปัญญา ตามเขาไป อย่างนี้ละคุณโยมพวกนอกรีตนี่กลัวหนักหนา กลัวหมอปลาหนักหนาละคุณโยม อ่ะพุทธะให้ธรรมะไว้เพื่อสะกิดใจเตือนว่าอะไรคือธรรมะของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง อืมเวลาจะสู้รบกับพวกนอกรีตนี่ เราสู้รบด้วยปัญญาอย่างสันติธรรม นี่วิธีการสู้รบเอาชนะพวกนอกรีตก็คือ ให้เจริญปัญญาให้ถึงพร้อม ให้ถูกต้องตามแนวทางของพุทธะ ในพุทธภูมินี้ ถูกต้องในมรรคปฏิปทาแล้ว นี่คือการต่อสู้เป็นการต่อสู้ด้วยปัญญา ไม่ ไปเอาธรรมะนอกรีตมาเจริญพอเอาธรรมะนอกรีตมาเจริญนี่ถือว่าแพ้เขาแล้ว อย่าไป อย่าให้แพ้พวกนอกรีตนะคุณโยมแพ้ไม่ได้เลยทีเดียว ต้องเจริญปัญญาให้ถึงพร้อม นี่วิธีการสู้รบเป็นอย่างนี้สู้รบด้วยปัญญาเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ไม่ใช่ว่าออกมาสู้รบกันนองเลือดอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การสู้รบของเราพุทธะ เราพุทธะสู้กับมารนี่ สู้รบด้วยปัญญา สู้รบด้วยศีลสมาธิและปัญญา สู้ด้วยมรรค มีองค์แปด ปฏิบัติให้ครบทุกองค์ เจริญปัญญาให้ถึงพร้อมนี่คือการสู้รบ สู้รบอย่างนี้ นะเพื่อเอาชนะ พวกนอกรีตธรรมะนอกรีตทั้งหลาย นะเดี๋ยวคุณโยมเข้าใจผิดพุทธะบอกให้อย่ายอมแพ้ออกมารบได้แล้วไม่ใช่นะคุณโยม ต้องเจริญให้ถึงปัญญาด้วย นะ เรานี่ เจริญจิตตภาวนาก็คือการสู้รบแล้วล่ะ เอาชนะกิเลสให้ได้นี่คือคือการสู้รบของเราพุทธะนะ พุทธะเป็นนักรบ พุทธะทุกพระองค์เป็นนักรบ กล้าหาญเด็ดเดี่ยวไม่กลัวเกรงต่อธรรมะนอกรีตถ้ากลัวเกรงต่อธรรมะนอกรีตไม่ใช่นักรบของเราพุทธะ นี่นักรบของเราพุทธะต้องไม่เกรงกลัวธรรมะของพวกนอกรีต ไม่เกรงกลัวอำนาจมืดต่างๆนี่คือธรรมะของพุทธะนี่คือนักรบของพุทธะเป็นอย่างนี้ สงบ และไม่ ไป ฟัง จน อ๋อธรรมะนอกรีตนี่ประเสริฐนักอะไรอย่างนี้อันนี้คือแพ้แพ้ไปแล้ว เหมือนกับเรื่องพระธาตุนี่แหละ อย่าแพ้เชียวนะคุณโยม ให้ชนะให้เป็นผู้มีปัญญาที่บริสุทธิ์อย่างเราพุทธะ เหมือนอย่างที่พุทธะมาขยายอัดขยายธรรมให้ฟังนั่นแหละคุณโยม เอาละ ขอให้คุณโยม ผู้ที่เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะ เป็นผู้ที่มีปัญญา เป็นนักรบของเราพุทธะ ผู้กล้าหาญเด็ดเดี่ยวที่จะเอาชนะ พวกนอกรีตธรรมะนอกรีตทั้งหลาย ให้ธรรมะนอกรีตทั้งหลายให้พวกนอกรีตทั้งหลายได้พ่ายแพ้ต่อธรรมของพุทธะ ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสงบร่มเย็นและเป็นสุข อยู่ทุกเมื่อทุกวัน ด้วยกันทุกท่านทุกผู้ทุกนาม เทอญเจริญพรสาธุ